สวัสดีครับ วันนี้บริษัทราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ ขอมานำเสนอรถ Toyota Hilux Revo 4 ประตู Z Edition นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว E นะครับ ตัว Z Edition เนี่ยจะมีทั้งตัว J Plus นะครับ และตัว E ตัวนี้จะเป็นตัว E นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกข้อแตกต่างกันให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายนอกก่อนนะครับ Z Edition นะครับ จุดต่างของเขานะครับ ก็คือมีโป่งล้อนะครับ ที่เหมือนตัว Prerunner นะครับผม เหมาะกับรถสำหรับจะไปทำซิ่งนะครับ หรือเป็นรถบ้านๆก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมเลขไมล์นะฮะ 17,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ รถคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับผม อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม สังเกตง่ายๆนะฮะ ตัว E นะครับ หัวเกียร์จะเป็นหุ้มหนังนะครับผม นะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม จะต่างกับตัว J อยู่ไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งห้องผู้โดยสารนะครับ คันนี้มาพร้อมเบาะผ้านะครับผม ภายในคันนี้ถือว่ายังใหม่มากๆนะครับสำหรับรถปี 2019 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Max Liner กันนะครับ Max Liner จะเป็น Max Liner เดิมๆนะฮะ จากโรงงานมาเลยนะครับ แทบไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักมาเลย คันนี้แม็กยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับผม นี่นะครับ ลองดูได้นะครับผม รถที่เราคัดสรรมานะครับ ไม่มีชน ไม่มีจมน้ำ ไมล์แท้นะครับผม สามารถตรวจสอบศูนย์ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มั่นใจต้องพูดอย่างนี้นะครับ ดูสติกเกอร์นะฮะ เดิมๆจากโรงงานนะครับผม รอยอาร์ค รอยเม็ดอาร์ค รอยต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ ผมดูคานหน้านะฮะ เดี๋ยวดูปีผลิตกันนี่นะครับผม คันนี้นะครับ เป็นปี 2019 จด 2019 แท้นะฮะ คันนี้นะครับ เราตั้งราคาอยู่ 577,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเราวันนี้นะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าลูกค้าได้ดูคลิปนี้นะฮะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะฮะ อยู่ที่ราคา 542,000 บาทเท่านั้นนะครับผม